ช่วงนี้มีใครนั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ ต้องจ้องจอตลอดทั้งวัน คงจะมีอาการปวดตา ตาพร่า รู้สึกล้ากันใช่ไหมล่ะคะ วันนี้หมอจะมาสอนท่าบริหารดวงตา ท่าบริหารร่างกาย และการจัดท่านั่งที่เหมาะสม เพื่อป้องกันออฟฟิศซินโดรมกันนะคะ ท่าที่สอง ท่าปรับโฟกัสดวงตา ช่วยให้การมองเห็นและการโฟกัสวัตถุได้ดียิ่งขึ้นค่ะ หนึ่ง นั่งหลังตรง ยืดแขนซ้ายออกไปด้านหน้าจนสุดแขน กำมือ แล้วชูนิ้วโป้งขึ้น สอง สายตามองตรงไปข้างหน้า โฟกัสที่นิ้วโป้งของเราค่ะ สาม ค่อยๆเคลื่อนแขนเข้ามาที่หน้าของเรา สายตายังคงโฟกัสที่นิ้วโป้งนะคะ จากนั้นกลับสู่ท่าปกติได้เลยค่ะ ห้า ทำครั้ง สิบถึงยี่สิบ รอบได้ตลอดทั้งวันค่ะหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรือต้องการปรึกษาเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรม สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ